สวัสดีครับ พระสมเด็จหมายเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับ เป็นการประกวดที่คุ้มที่สุด เพราะออกให้ทุกองค์ลงทุกคลิปนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับเห็นไหมใบหน้าใหญ่ หูซ้ายเนี่ยชัดมากนะครับตรงนี้แบบพระแก้วขาวที่บอกครับ พระเนี่ยเป็นเนื้อขาวน้ำนมนะครับ บริเวณนี้ตัดตรงมาสัดส่วน Golden Ratio นะครับ ฐานคมขวานนะครับโหชัดมากนะครับ ตรงข้างสิงห์ส่วนฐานเขียงด้านล่างสุดนะครับ บริเวณนี้ เกิดจะสอบตรงนะครับ บริเวณนี้เฉียงเล็กน้อยมีร่อง นะครับรางน้ำตื้นๆให้เห็น มาดูเนื้อพระครับขาวมีการล้างมาก่อนนะครับพระ เนื้อแกร่งนะครับ แล้วก็มีลักษณะของการล้างมาก่อนด้วยในพระหนึ่งแกร่งอย่างลักษณะนี้มีรอยบูไต่เป็นจุดๆๆนะครับรอยขีดเส้นต่างๆอยู่ครบ ด้านข้างนะก็มีลักษณะปริ แตกนะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ ตรงนี้ตรงนะครับ ชายจีวรชัดเจนนะครับ แข้งสันเนี่ย นะครับ ไม่ค่อยชัดมากนะครับ พระนี่คือเป็นลักษณะเคยผ่านการใช้มานะครับ นะครับเราเห็นได้ว่าพระกันหรือหูเนี่ย ลงมาสวยงามคมมากนะครับ อันนี้เป็นพระลักษณะเนื้อขาวน้ำนมแบบปูนเพชรเนี่ย เราจะพบได้ว่าด้านข้างเนี่ยจะมีคราบผงเกสรนะครับ แล้วก็มีลักษณะของกลุ่มที่เป็นน้ำว่านเนี่ยเกาะอยู่นะครับ หรือผงเกสรเนี่ยเป็นแบบนี้เกือบทุกองค์นะครับ นี่พระทรงกองรางเพชรบริเวณนี้จะมีหดเหี่ยวนะเหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ นะครับนี่เป็นลักษณะชายจีวรที่เป็นชายจีวร เส้นลวดเลยนะครับเห็นไหม เอ่อเป็นลักษณะฝีมือการแกะของช่างที่คล้ายกับพระเกศแข้งสันเห็นแต่ไม่ชัดมากนะครับ พระมีลักษณะของการ ยุบที่ผิวนะครับ เหมือนการล้างการใช้นะครับ มีผงประกายทองอยู่เนี่ย กลุ่มนี้เป็นคราบนะครับ ทั้งน้ำมันตังอิ้วก็ดีน้ำว่านก็ดีนะครับ เคลือบอยู่นะครับ หรือบางทีนะครับอาจจะเป็นขี้ผึ้งนะครับ วันนี้สอบตรงนะครับ แล้วก็เฉียงมีร่องสังคติเอ่อร่องรางน้ำนะครับบริเวณนี้นะครับ ซึ่งพระนะครับมีความสวยงาม ซุ้มมีการหดลักษณะเหมือนการม้วนเข้าด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบอย่าลืมเข้ามาโหวตให้นะครับ สวัสดีครับ